มันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
น่าจะไม่รู้
ไม่แลกกันเหรอ
เอาแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วแหละเนี่ย
ยังไงดูของนี่
ของกูแต่ว่าในการทำงาน
เรื่องบ้านของถ่ายรูปให้ไหม
เนี่ยวันที่หนึ่ง
ครับเวลานี้เป็นเวลาปีใหม่นะครับ ปี 2555 ครับ เดี๋ยวนับก่อนครับ นับยังครับ ถึงยังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เขาดาวครับ ตอนนี้เขาดาวครับ
เขาดาวค่ะ
วิดีโอครับวิดีโอฮะเดี๋ยวไปลง YouTube ครับ
การครับเขาดาวที่การครับ
ปี 25 ครับ 25 ครับ 25 ครับ 25 ชิดเลยเลยพี่ เอ้ย
เอายัง
ดึงไงวะ นับถอยหลังดิ
วินาที
โอ้ถอยหลัง
มันยังไม่ถอยกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วค่อยถอยแล้วเขาดาวแล้ว
เฮ้ยเรานับเองดิ
เขาดาวยังเขาดาวยัง 5 4 3 2 1 ครับเวลาเขาดาวปี 2555 ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวไทยครับ โอ้ยเอ้ยครับ โอ้นุ่งหนาเต็มที่นุ่งหนาเต็มที่แล้ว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 เขาดาวเต็มที่ครับเขาดาวเต็มที่ครับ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  โอ้เขาดาวเต็มที่ครับพวกเราว่าไงครับพวกเราครับเอาครับนี่ครับ ว่าไงครับเอาอีกหนึ่งรอบอีกรอบ
หนึ่งสอง ดึงไม่ออก
โมโมครับโอ้ยเดี๋ยวขอ เอาดาวครับเอาดาวครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงไปแล้วครับ อันนี้ไงครับ5 4 3อะไรวะ มีการมีการมีการเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไฟเย็น
เฮ้ยไฟเย็นกันนะมาแล้วแล้วแล้วเฮ้ยถ่ายได้เป็นชั่วโมงเลย ดูก่อนดูก่อน
ไฟเย็นคน
เฮ้ย ไม่อ้วกครับ ครับ เย้ ยูทูบแน่นอนครับยูทูบแน่นอนครับโอ้ย นี่ครับ
มันเตรียมพร้อม
อะไร นี่
เฮ้ยเรามีดไปเปล่า โอ้ได้ดิ
โอ้2555ครับโอ้ อันนี้คือการเขาดาวที่กาญจนบุรีนะครับ ไทรโยคน้อยครับไทรโยคน้อยครับ
แพอรัญญา
แพรรัญญาแพรรัญญา เขาเราเป็นไงสองคนนี้หน้าตาเป็นไงดูไม่ได้เลย
ที่สุดในกลุ่ม กิเล
วันนี้คุยโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะครับวันๆไม่ทำอะไรครับคุยโทรศัพท์อย่างเดียวฮะ
ตีเหรอวะโอ
วันๆไม่ทำอะไรครับ คลิปนี้ลง YouTube แน่นอน ใช่ไหมฮะ YouTube ครับคลิปนี้ต้องลง YouTube ครับ
เปลี่ยนมั้ง เปลี่ยนแล้วไม่ก็ต้องเปลี่ยน
เป็นอะไรที่อลังการมากเลยครับเสียงนะครับ ครับหูจะแตกครับ
พอแล้วพอแล้ว